สนับสนุนโดยโออิชิบุฟเฟ่
สวัสดีครับได้เวลาข่าวนอกลู่นะครับนอกลู่ข่าวแรกไปที่จังหวัดสิงห์บุรีครับ ไปดูงานบวชงานใหญ่มากนะครับที่วัดสถิตวัฒนารามตำบลบางกระบืออำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีครับ ดูครับผู้คนมืดฟ้ามัวดิน ถามว่างานบวชใครคำตอบก็คือนาคนั้นชื่อกสิเดชกองโชคครับ คุณแม่นั้นเป็นเศรษฐีของเมืองสิงห์บุรีครับเจ้าของเขียงหมู และมีลูกชายคนเดียว จัดงานจึงยิ่งใหญ่มาก ญาติพี่น้องนอกจากเยอะแล้วครับ คนต่างถิ่นต่างตำบลต่างอำเภอก็มาร่วมด้วยไม่รู้จักนี่แหละครับแต่ว่ามาร่วมดูนะครับคนเยอะจริงๆถามว่าไม่รู้จักแล้วมาร่วมได้ยังไงครับ คำตอบก็คือมีเสียงลือเสียงเล่าอ้างว่าวันนี้ โปรยทานตั้ง 100,000 บาทครับข่าวนี้แพร่กระจายออกไปใครๆก็มาร่วมงานบุญงานใหญ่หลายคนสงสัยว่าจริงหรือเปล่าคำตอบก็คือดูนี่ครับหาบมาเลยครับ ทั้งกระบุงทั้งกระจาดเต็มไปหมดเลยครับ พับเป็นรูปนกกระเรียนครับ มีทั้งแบงค์20 50แบงค์ร้อย500จนกระทั่งถึงแบงค์พันครับ โอ้โหเยอะจริงๆครับ เอาละครับ แห่รอบโบสถ์3รอบครบแล้ว ใกล้เวลาที่จะโปรยทานแล้วครับ นาคนั้นกว่าจะแหวกฝูงชนเข้ามาถึงที่โปรยทานได้โอ้โหเหงื่อตกเลยครับ เยอะจริงๆแล้วก็การโปรยทานเริ่มขึ้น ดูนะครับเห็นแล้วก็น่าหวาดเสียวว่าจะเหยียบกันนะครับ ทำบุญทำทานนั้นดีแน่แต่ว่าถ้าใครจะทำแบบนี้นี่จัดระเบียบให้ดีสักหน่อยนะครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วนี่โอ้อาจจะมีคนเจ็บคนตายได้ ดูนะครับ รอเงินจากนาคไม่ไหวครับบุกประชิดตัวนาคเลยครับ สุดยอดจริงๆครับ และหลังจากโปรยทานเสร็จแล้วครับ คนที่ได้แบงค์500แบงค์พันโชว์กันได้เห็นจะๆว่าของแท้ของจริงแน่นอน นอกลู่ต่อมาไปที่โรงอาหารของโรงพักช้างเผือกจังหวัดเชียงใหม่ครับ นี่เป็นเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัยของเทศบาลตำบลช้างเผือกครับ ช่วยกันจับงูเห่าครับ ตำรวจขอความร่วมมือจากเทศบาลเพราะว่าตำรวจจับไม่ค่อยเก่งครับ ก็ช่วยกันนะครับ2คน ดูนะครับ พยายามจะคล้องหัวงูให้ได้ เอาละครับคล้องได้แล้วงูแผ่แม่เบี้ยจะสู้ด้วยนะครับ พอล็อกคองูได้ครับดึงขึ้นมาปรากฏว่า
โอ้แม่งตัวใหญ่เว้ย
งูล็อกเก้าอี้ไม้ไว้ครับดูนะครับเก้าอี้หนักๆเนี่ยครับ
โอ้
งูดึงขึ้นมาได้ไม่น่าเชื่อครับ
ไอเพลงวิ่งคนแรกเลยว่ะ
เนี่ยครับ เราจึงเห็นนะครับว่างูเหลือมสามารถจะรัดเสือรัดปูทั้งตัวให้ตายได้แข็งแรงจริงๆครับ
ใหญ่
ค่อยๆแกะออกนะครับ พยายามช่วยกันจนกระทั่งแกะได้แล้วก็เอาไปปล่อยป่าครับ
มาไอ้นี่
นอกลู่สุดท้ายไปดูการแห่บั้งไฟล้านนะครับที่อำเภอราศีสลายจังหวัดศรีสะเกษครับ แม่งานนี้คือคุณคำดีอำนวยท่านเนี่ยครับ แต่งตัวเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภครับชัยซิงเอี้ย แจกเงินแจกทองนะครับ โยนลูกไข่หวานไข่ครับข้างในนั้นเป็นธนบัตรมีทั้งแบงค์20 50 100จนกระทั่งถึง 1,000 บาท ถามว่าทำไมจึงแจกเงินขนาดนี้คำตอบก็คือคุณคำดีนั้นเป็นคนราศีสลายครับ ไปได้ดิบได้ดีที่ตลาดไทยปทุมธานีครับ ทำร้านขนมปังขายพอร่ำรวยก็มาตอบแทนบุญคุณถิ่นเกิด ช่วงนี้ศรีสะเกษแล้งเหลือเกินครับคุณคำดีก็จัดแห่บั้งไฟล้านครับ ดูกระบวนแห่ครับ การละเล่นพื้นบ้านทั้งสิ้น ตามกำหนดการนั้นหลังจากแห่เสร็จแล้วครับก็จะมีการจุดบั้งไฟ แต่ปรากฏว่ายังไม่ทันจุด ฝนเทลงมาไม่ใช่ธรรมดาด้วยครับตกหนักมากครับเนี่ยครับ ไม่ใช่ฝนอย่างเดียวครับ เทวดาแถมลมพายุมาด้วยครับโอ้โหดูนะครับ เต็นท์นั้นต้องช่วยกันยึดช่วยกันโหนเอาไว้ครับ สังเกตคนขวาสุดครับออกแรงเต็มเหนียวจริงๆ วันนี้เทวดาใจดีครับให้ทั้งฝนให้ทั้งลม พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ข่าวนอกลู่